สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ End of Day ครับ เรื่องราวจากห้องเทรดเจ็ดเมษายนครับ วันนี้สุดสัปดาห์กันแล้วครับ วันนี้เป็นพรุ่งนี้เป็นวันพักผ่อนของ หลาย ๆ ท่านแล้วฮะ เสาร์ หยุดเสาร์เสาร์อาทิตย์นะครับ แล้วก็เปิดอีกทีก็สามวันทำการก็น่าจะหยุดหยุดเข้าเทศกาล สงกรานต์กันแล้วนะครับ วันนี้หุ้นไทยครับ ไปดูกันเลยครับว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างในวันสุดท้ายของสัปดาห์นี้ครับ เนี่ยฮะบางเฉียบเลยครับ ดัชนีหุ้นไทยวันนี้ปิดบวก ห้า จุดครับ ประมาณ ห้า จุด นะครับ มูลค่าการซื้อขาย สามหมื่น ล้านนะฮะ สามหมื่น ล้านกับดัชนีที่ฟื้นตัวจากการที่ลงเมื่อวานลงหนักนะ ที่เราตามกันมาก็ ยี่สิบ กว่าจุดใช่ไหมครับ ยี่สิบ จุดวันนี้ก็เบาๆครับฟื้นเล็กน้อยนะฮะ พอฟื้นเล็กน้อยเสร็จปุ๊บ ลักษณะของทรงกราฟก็ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด ครับ เป็นอะไรที่ห้อยอยู่ประมาณนี้ อยู่ใต้เส้นค่าเฉลี่ยทั้ง ห้าสิบ วัน แล้วก็ระยะสั้นครับ สิบ วัน ยี่สิบ วัน อยู่ใต้เส้นค่าเฉลี่ยแบบนี้ฮะ ลองไปดู กราฟแบบ weekly กันสักเล็กน้อยนะฮะ เมื่อปิดสัปดาห์เราไปเช็คกราฟ week กันหน่อย นี่อาการประมาณไหน นี่ฮะ สัปดาห์นี้อยู่มานี้นะครับ กราฟ week ของเรา ดูลักษณะแล้วก็คือ ฟื้นตัวจากการที่ตกแรง สอง สัปดาห์ก่อนหน้านะ มีเขียวขึ้นมา สัปดาห์นี้แดงคืนลงไปที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด ครับ นะครับ ลองมาเมินดูนะครับว่าจังหวะที่มันถอยแบบนี้เป็นจังหวะที่เราจะซื้อหุ้นคืนดีไหม เพื่อที่จะขึ้นไปอีกรอบหนึ่งหรือว่ามันจะไหลลึกลงไปเลย นะครับ ตามดูครับสัปดาห์หน้าครับ วันนี้ปิดด้วยแดงครับ ก็อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ ลองติดตามจากความเห็นของนักวิเคราะห์ดูครับ หลายๆโบรกก็ทำงานเพื่อนักลงทุนครับ หรือท่านจะลองวิเคราะห์ด้วยตัวท่านเองก็ได้ฮะ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด ตรงนี้ แล้วพรุ่งนี้เราจะเอากันยังไงดีนะครับ นี่คือภาพรวมของเซตวันนี้นะ ไปดูสรุปซื้อขายสักเล็กน้อยครับ ใครทำอะไรบ้างในวันนี้ฮะ สรุปซื้อขายของวันนี้นะครับเนี่ยฮะบางเฉียบแบบนี้คือสถาบันไม่เล่นแล้วครับวันนี้คือก็เทรดแล้วฮะเทรด สองพันเก้าร้อย ขาย สองพันแปดร้อย สุดท้ายเราซื้อ สี่สิบ บาท นี่ไม่ใช่ สี่สิบ บาท ซื้อ สี่สิบ ล้านนะครับ โบรกเกอร์ก็เทรดเยอะนะ เทรด สองพันห้าร้อย เกือบ สองพันหกร้อย ขาย สองพันแปดร้อย เกือบ สองพันเก้าร้อย ก็ติดลบไป สามร้อย ล้านครับ คือเอาเงินกลับกลับไป สามร้อย ล้าน ต่างประเทศครับเทรด หมื่นเจ็ดพัน ล้าน ขาย หมื่นเจ็ดพัน กว่าล้าน สุดที่แล้วซื้อเข้ามา ห้าร้อย กว่าล้านบาทนะครับ บางๆครับ ในประเทศครับรายย่อยครับเทรดประมาณหมื่นล้านนะครับ ก็สุทธิก็ ซื้อๆขายครับสุทธิขาย สามร้อย ล้าน นี่คือสัปดาห์นี้ครับ ในการซื้อขายของ ผู้เล่นแต่ละกลุ่ม คือวันนี้ เจ็ด เมษายนไม่ใช่สัปดาห์นี้แล้วก็สิ้นสุดสัปดาห์นะครับ ก็โอเคนะครับ ท็อป สิบ นะครับของวันนี้ตัวแรก คือตัวอะไรบ้างไปดูครับนี่ฮะมาแล้วครับ ตัวแรกเป็นบ้านปู ว่าบ้านปูครับวันวันนี้มี volume เบอร์เบอร์หนึ่งไว้บ้านปู บ้านปูเดี๋ยวฮะเปลี่ยนกราฟเป็น day ก่อนนะฮะ สกูลเป็น weekly อยู่ อ่ะกลับมาเริ่มต้นที่ day แล้วไปที่บ้านปูครับ ไปที่บ้านปู หน้าตาเป็นแบบไหนครับ จริงๆเป็นหุ้นที่ฮิต นะฮะบ้านปูที่ผ่านมาที่ผ่านมานะฮะล่าสุดก็ยังเป็นแนวโน้มขาลงอยู่ไม่ขาดนะครับ บ้านปูพยายามขึ้นไปครับแต่ติดที่เส้นค่าเฉลี่ยนะครับสองสีนี้อยู่ประมาณเส้นค่าเฉลี่ยห้าสิบวันนะครับติดที่สิบเอ็ดบาทสัปดาห์นี้ฟื้นได้ก็ ยังไม่ได้โดดเด่นเท่าไหร่นะครับนะแต่ก็ฟื้นจากสิบบาทขึ้นมานะฮะนี่คือบ้านปูนี้เทรดพันล้านนะครับ ตัวที่สองครับเดลต้า ตัวนี้ก็ โหดจริงเสียงจริงครับก่อนหน้านั้นก็เล่นไปพัน ทะลุพันอ่ะเห็นไหมที่เราเล่นกันอยู่ก็คือทะลุพันนะแต่ว่าพอมีเรื่อง ติด cash balance มั่งนะครับก็ volume ก็หายลงไปนะครับวันนี้เทรดประมาณเก้าร้อยล้าน วันนี้บวกคืนไปประมาณ สามสิบกว่าบาทประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับเก้าหนึ่งสี่ครับ ติดห้อยอยู่ใต้เส้นแบบนี้ครับอยู่ข้างๆแท่งแดงนี่คือเดลต้านะฮะขวัญใจมหาชนครับ ไปดูตัวถัดไปครับ เอส ซี บี ครับ ธนาคารชั้นนำนี่เขาเรียกว่าชาชั้น เอส ซี บี เอส ซี บี ขึ้นมาแล้วนี่ไม่ลงเท่าไหร่นะแต่ว่าลอยๆอยู่ ยืนอยู่เส้นห้าสิบวันดีกว่านะครับ หนึ่งศูนย์สามจุดห้า เทรดเก้าร้อยล้านอ่าเทรดแปดร้อยล้านอ่าอ่าใช่แล้วฮะเทรดเก้าร้อยล้าน หนึ่งศูนย์สามจุดห้า ครับจะขึ้นก็ไม่ไปครับจะร้ายก็ไม่ไม่ลงแล้วครับ สัปดาห์นี้ก็อยู่ประมาณนี้แหละนะ ไม่ไม่ได้อะไรเหมือนกันนะครับคนที่เล่น เอส ซี บี สัปดาห์นี้ คอมเซเว่นครับ ตัวถัดไป คอมเซเว่นวันนี้เมื่อวานลงหนักนี่คอมเซเว่นอ่าวันนี้เป็นไง มีลุ่มเข้ามาแปดร้อยล้านนะครับวันนี้บวกกลับเข้าไปให้ห้าสิบตังค์ แต่ว่าเป็นติ่งอยู่ประมาณนี้นะติ่งจากที่ลงหนักเมื่อวานนะครับชะลอตัว ยี่สิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ ราคาปิดวันนี้คือคอมเซเว่น นะครับ โอเคไปดูตัวถัดไปครับอากาศยานไทยครับ เอ โอ ที ติด top chart เข้ามาตลอดนะ เอ โอ ที เป็นหุ้นที่ นักลงทุนให้ความนิยม เอ โอ ที เจ็ดสิบสองบาทครับวันนี้สู้นะอ่าวันนี้ก็สู้อยู่ประมาณเนี้ยฮะ ยืนยืนอยู่ประมาณเส้นห้าสิบวันครับบี้บี้กันอยู่นะครับ ยังยังต้องรอจังหวะขึ้นนะครับหรือจะถอยก็ ต้องตามดูนะครับ เอ โอ ที ผ่านไปครับ Advance Advance วันนี้เด้งสวยครับอ่าลงมา short short แถวอ่าแต่ห้าสิบวันเด้งเลยนะครับ อ่าไม่รู้ตรงนี้มีของอะไรหรือเปล่าฮะตรงนี้พอชนชนแต่แต่เด้งเลยเหมือนกันนะครับก็เด้งภายในวันให้เหมือนกันนะครับ Advance เป็นตัวหนึ่งครับที่เป็นแนวโน้มขาขึ้นมาต่อเนื่องนะครับ ถ้านับจากค่าเฉลี่ยห้าสิบวันนะแต่วันนี้ก็คือรอบนี้คือหลุดสิบ ยี่สิบวันหลุดระยะสั้นแล้วนะฮะก็ดูซิว่าอาจจะมีพักตัวไหมนะครับนี่คือ Advance นะครับ ถัดไปเลยครับ K-Bank นี่ K-Bank เป็นลำดับที่เจ็ด K-Bank หนึ่งสามศูนย์ วันนี้เทรดประมาณเจ็ดร้อยล้าน นะครับ K-Bank ก็โดนกดอยู่นะฮะสัปดาห์นี้กดทั้งสัปดาห์แล้วครับ K-Bank แต่ว่าวันนี้ก็ชะลออยู่ข้างแท่งแดงนะครับเป็น star เล็กๆหนึ่งสามศูนย์อยู่ตรงนี้จุดต่ำสุดที่เคยทำก็นู่นละฮะสองห้าสองหกข้างล่างเขียวๆตรงนี้แล้วครับ นะครับใครจะรอตรงนี้ก็รอนะฮะ หรือใครจะคือซื้อคืนตรงไหนก็เดี๋ยวมาว่ากันนะครับถ้ายังเชื่อว่าหุ้นจะกลับขึ้นไปได้นะครับแต่โดยภาพรวมเป็นแนวโน้มขาลงเนี่ยถ้าเอาค่าเฉลี่ยมาจับถูกไหมโอเคนะครับ K-Bank ผ่านไปครับ แพน B อ่าแพน B วันนี้มี เขาเรียกว่าคึกคักแต่เช้า นะคึกคักแต่เช้าคือคือเปิดต่ำอ่ะ คือเมื่อเช้ามี เอ ที ซี ออกมาแถวแถวเจ็ดห้าศูนย์นะครับพอเปิดเสร็จคือมันมันไม่ลงแล้วอ่ะไม่มีขายต่อแล้วก็มีการค่อยๆเก็บซื้อหุ้นกลับนะครับ cover กลับเลยนะครับสุดท้ายก็ยืนเป็นแท่งเขียวแบบนี้ครับ ปิด แปดจุดสามศูนย์ ครับจากลงไปลึกๆเมื่อเช้าแล้วก็ไล่ๆกลับมาปิดสิ้นวัน แปดจุดสามศูนย์ เป็นแท่งเขียวประมาณนี้นะครับ ใครที่รับเมื่อเช้าก็ โอ้มีตังกินหนมกินหนมนะฮะก่อนสุดสัปดาห์นี่คือแผน B ครับเทรดประมาณเจ็ดร้อยล้านนะฮะลำดับที่แปดของวันนี้ครับสุดทรงองค์กราฟ ไปวิเคราะห์กันต่อเนื่องเอานะครับ กราฟครับ วันนี้เบาๆเป็นอย่างไรบ้างกราฟยืนอยู่ที่เส้นครับบี้กันอยู่แถวๆนี้นะครับเส้นห้าสิบวันครับ นะฮะจะดีก็ไม่ได้ละครับร้ายก็ไม่ลงวันนี้ครับรอต่อไปนะครับกราฟวันนี้เทรดประมาณเจ็ดร้อย หกร้อยล้านนะครับ top สิบสุดท้ายของเราเบม เบมครับ อ่ามาให้ดูหน่อย นี่เก้าจุด ติดที่เก้าบาทนะครับติดแถวห้าสิบวันตรงนี้แหละครับแต่ว่าก็มีค่าเฉลี่ยระยะสั้นประคองตัวประคองจากด้านล่าง แปดจุดเก้าห้า กับมูลค่าการซื้อขายหกร้อยล้านบาทเบาเหมือนกันนี่คือเบมครับ top สิบลำดับสุดท้ายของ Most Active วันนี้ครับ โอเคผ่านไปครับ Most Active ผ่านไปแล้วไปหุ้นที่มีความโดดเด่นในเชิง volume มาคุยกันสักสามตัว นะครับวันนี้มีอะไรที่โดดเด่นนะฮะเชิง volume volume นี้ก็คือ volume เฉพาะตัวเขาเองนะครับ นะครับ volume เฉพาะตัวเขาเอง ก็คือโดดเด่นขึ้นมานะฮะตัวแรกไปดูเลยครับ แผน B ฮะ อ่า แผน B จัดอยู่ในโหมดของ volume เด่นวันนี้ด้วยนะครับ แผน B เมื่อกี้เราพูดไปแล้วมันอยู่ใน Active นะครับสิบลำดับแรกนะครับเนี่ยฮะ แท่งแบบนี้ครับสัปดาห์หน้าเอายังไงดีครับ นะ จะจะยังไงกับแผน B ดีนะครับ มีประเด็นข่าวเข้ามาแต่เช้าก็มีการเคลียร์เร็วเหมือนกันนะครับพอเคลียร์เร็วเสร็จทุกคนก็โอเคไม่มีอะไร นะครับหุ้นก็กลับไปปิดที่แปดสามศูนย์อย่างเงี้ยครับ ตามดูต่อนะฮะข่าวก็คือข่าวแล้วครับความจริงอยู่บนกระดานนี่แหละครับนะครับ โอเค แผน B ครับมีมูลค่าการซื้อขายเข้ามาก็ กี่เท่าเนี่ยห้าหกร้อยเท่า ห้าหกร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแผน B เป็นธุรกิจสื่อนะครับสื่อโฆษณานะครับหลายท่านทราบแล้วนะครับหลายท่านยังไม่ทราบครับเป็นสื่อโฆษณาครับ มีสื่อดิจิทัลด้วยนะครับทั้งภายนอกภายในเยอะแยะไปหมดครับ จดทะเบียนอยู่ในหมวด สื่อสารนะครับดัชนีเซ็ตแล้วก็จดในหมวดสื่อสารบ้านเรานะครับเป็นหุ้นที่ ได้รับความนิยมเช่นกันครับแผน B นะฮะ ผ่านไปครับ ไปดูอีกตัวหนึ่งที่มี volume เข้ามา อี ที ซี นะครับว้าวตัวนี้เป็นอะไรครับ นี่ฮะมีแท่งแดงเปิดเปิดสูงแต่เช้าเออนี่เล่นกลับข้างกับแผน B เลยครับ เมื่อสักครู่แผน B มันเปิดต่ำใช่ไหมแล้วก็ซื้อเขียวกลับขึ้นไป แต่พอ อี ที ซี เสร็จมี volume เหมือนกันครับก็ประมาณกี่เท่าอ่ะสี่ห้าร้อยเท่าได้มั้งนะฮะโอเคประมาณนี้ฮะหกร้อยเท่าเลย อ่าหกร้อยเท่าแต่ volume เมื่อเช้าเปิดเปิดสูงแหละเปิดแถวๆสี่กว่าเกือบสี่หก สี่ สี่ห้า สี่หก เปิดแล้วลงมาแล้วปิดต่ำที่สี่หนึ่งสอง นะครับกลับกันกับแผน B นะครับลองประเมินดูครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะมี volume เข้ามาแต่ราคา โดนกดลงไปนะครับ อี ที ซี ชื่อเต็มๆเขา Earth Tech นะฮะ Earth Tech Environment ตัวนี้ทำอะไรตัวนี้ก็มีทั้งผลิตแล้วก็พวกจำหน่ายไฟฟ้าจาก อ่าก็เรียกว่าโรงไฟฟ้าพลังงานทดแทน นะฮะ ก็รวมทั้งวางระบบด้วยนะน่าจะเป็นพวกวิศวกรรมไฟฟ้าวางระบบ แบบ โรงไฟฟ้าครบวงจรอ่าประมาณนี้นะครับไปตามดูนะใครชอบชื่นชอบธุรกิจประมาณนี้สไตล์นี้ครับ อี ที ซี ก็เป็นตัวหนึ่งที่จดทะเบียนในเซ็ตนะฮะในหมวดพลังงานสาธารณูปโภคบ้านเรานะครับ อี ที ซี ผ่านไปครับโดดเด่นเชิง volume อีกตัวหนึ่งสุดท้ายครับเอามาฝากอีกตัวหนึ่ง นะครับวันนี้ ตัวไหน บี ดับเบิลยู จี อ่า บี ดับเบิลยู จี ก็คือ Better World Green ครับอ๋อทรงประมาณ อี ที ซี สักครู่เนี่ยฮะเปิดแล้วก็ กดต่ำเหมือนกันเป็นแท่งแดงใหญ่ๆแบบนี้ ค่อนข้างจะ สวิงนะระยะหลังมีขึ้นแล้วก็กดนะครับ ท่านที่ชื่นชอบสไตล์นี้ก็ ลองดูกันนะฮะทรงกราฟประมาณนี้ครับหลายท่านชื่นชอบนะแบบนี้นะครับ ก็มี volume เข้ามา สี่ห้าร้อย เท่าได้ในวันนี้นะครับ Better World Green ทำอะไรครับหลายท่านทราบแล้วว่าเป็นธุรกิจกำจัดสิ่งปฏิกูล นะครับก็เขาเรียกว่าอะไรบำบัดน้ำเสียพวกนี้ปรับปรุงสิ่งปฏิกูลนะฮะ จดทะเบียนในเซตแต่ว่าอยู่ในพวก professional ก็คือหมวดที่เป็นธุรกิจเฉพาะธุรกิจมืออาชีพนะครับ professional ประมาณนี้นะครับนี่คือ ตัวสุดท้ายของ หุ้นที่โดดเด่นในเชิง volume ของวันนี้ครับ Better World Green นะฮะ ผ่านไปครับไปดูซิวันนี้ในปฏิทินหลักทรัพย์มีอะไรบ้างนะครับอ๋อหลายท่านทราบแล้วแต่ว่าโอเคมาฮะมี เอ็กซ์ ดี อยู่ สี่ ตัวนะครับมี เชว่านะฮะ จี พี ไอ แล้วก็ เอส เอ็ม พี ซี แล้วก็มี เอส ซี ซี นะนะครับที่เป็นตัว ฮอตฮอตหน่อยที่ เอ็กซ์ ดี วันนี้นะครับนี่ฮะ เอส ซี ซี ครับปันผลวันนี้ สอง บาทนะครับ เอ็กซ์ ดี นะครับท่านไหนที่มีถือหุ้นตัวนี้อยู่นะครับหลังจากเที่ยวสงกรานต์กลับมาแล้วก็รับเงินปันผลกันนะครับยี่สิบห้าเมษายนนะครับจ่ายเงินปันผลปูนใหญ่ครับ เอส ซี ซี ฮะ ก็โอเคครับ ผ่านไปแล้วฮะสำหรับการ สรุปข้อมูลประจำวัน Reaction ครับ เรื่องราวจากห้องเทรดครับ ประจำวันที่ เจ็ด เมษายนกับวันที่บรรยากาศฮอตฮอต ร้อนๆแบบนี้ฮะก็เป็น season ที่ ตลาดหุ้นก็ร้อนๆไปด้วยกันนะครับตอนนี้ก็อยู่ในภาวะที่หุ้นส่วนใหญ่ก็อยู่ด้านล่างนะครับดูจากโมเมนตัมของหุ้นแล้วไม่ว่าจะเป็น เซ็ต ห้าสิบ เซ็ต ร้อยส่วนใหญ่ก็จะอยู่เป็นแนวโน้มที่อยู่ใต้เส้นค่าเฉลี่ยระยะสั้น สิบ วัน ยี่สิบ วัน รวมไปถึง ห้าสิบ วันนะฮะนี่คือภาพรวมที่เกิดขึ้นณเวลานี้ครับกับดัชนีหุ้น ไทยบ้านเราครับ เรื่องราวจากห้องเทรดวันนี้ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ นะขออนุญาตลาไปก่อนครับพบกันในครั้งหน้าครับสวัสดีครับ